แม่ดีแม่สวยในชุดแม่คืออลังการมาก
เออ
ไม่มีใครสวยนางสาวไทยคือชิดซ้ายเพราะแม่สวยกว่าล้านเท่า
เออ เออเอารักกันเฉยเลย เออ
รักขึ้นเฉย
รักเฉยเลย
นางไปทำอะไรมันนางไป
แม่ หลุดจริงเดี๋ยวหนูต้องถ่ายงานให้ลูกค้า
อันนี้โดนจมูก ถ่ายทันไหมเมื่อกี้
นี้ มันไม่ได้ค่ะ แค่ด่ามันก็เหลือทนแล้วบางคำแบบเราไม่ได้ทำอะไรผิดมาด่าเราทำไมมาบูลลี่เราทำไมอีหัวล้านอีแบบไม่ไปแล้วก็บูลลี่แฟนดิฉันด้วย เราก็พยายามแบบฝืนขำไปแหละแต่จริงๆเรารู้สึกว่ามันไม่ขำหรอก เพราะมันไม่ใช่เป็นการแบบหยอกล้อแซวกันแบบที่แบบอย่างพี่มดดำอย่างแม่อีกคนหนึ่งก็ชื่อพี่อะไรนะ ที่เขาเป็น After Yum อ่ะ นั่นเขาน่ารักนะทั้งสองคนเกิดเหตุขึ้นเขารีบมา take care ฉันเลยขอบคุณทั้งสองคนว่าเขาเข้าใจความรู้สึกเราแต่เราไม่ขำด้วยไง เล่นกับเราเกินเบอร์อยู่ดีมากระชากวิกเรา มันคือการ เหยียดมันคือการหมิ่นศักดิ์ศรี สำหรับดิฉันดิฉันรู้สึกว่ามันคือการหมิ่นศักดิ์ศรีดิฉันไม่ใช่ตัวตลก คุณมีสิทธิ์อะไรมาดึงวิกดิฉันมันไม่เข้ารูปเข้ารอยแล้วเพราะมันถูกกระชากออก จังหวะนั้นคือดิฉันแบบ ดิฉันรู้สึกแย่ระดับ10ถ้ามี10ระดับก็คือระดับ10ดิฉันรู้สึกแย่มากเลยฉันเดินไปห้องน้ำดิฉันต้อง ฮึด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 อยู่ในใจ แต่ตอนนั้นความรู้สึกมันเสียไปแล้วมันแบบอยากกลับแล้ว อยากกลับแล้วอยากตอนนี้เลยอยากกลับแล้วอยากขึ้นรถตอนนี้เลย แต่ด้วยแบบ พี่มดดำ เขาให้เกียรติเชิญเราไป เราก็ต้องแบบยิ้มนู่นนี่ไม่เป็นไรอะไร แต่จริงๆความรู้สึก มันแย่มาก ดิฉันว่าเรื่องการให้เกียรติคนอื่นการเคารพคนอื่นการรู้จักมารยาทและขอบเขตมันคือเรื่องพื้นฐาน ไม่มีใครตลกกับการที่ตัวเองถูกทำให้ อับอายต่อหน้าสาธารณชน ไม่มีใครแน่นอนไม่มีใครรู้สึกดีดิฉันไม่ใช่เป็นคนหน้าหนาจนถึงขั้นจะไม่ได้รู้สึกแบบนั้น มีสิทธิ์อะไรมาดึงวิกดิฉันออก ทำไมถึงคิดว่าการทำให้คนคนหนึ่งต้องรู้สึกอับอายต่อหน้าสาธารณชนมันเป็นเรื่องที่สามารถทำได้
ใส่ดอกไม้บนหัว มันเป็นการแสดงกูแสดงภาพยนตร์น่ะของพี่พจน์อานนท์กูก็แสดง ตั้งสองเรื่อง แล้วอย่างในหนังเนี่ยอีตุ๊กกี้ด่ากูอ่ะ มันเล่นเป็นผีแล้วกูเล่นเป็นหมอผีไม่โกรธไปจนตายเลยเหรอมันคือการแสดง